ครับวันนี้เราจะมากิน
เถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อยตาม
กินตามใครเนี่ย
พี่อุ๋งอิงเพชรบ้าน
เพชรบ้านแพงเหรอ
ใช่
ใช่ เออโอมซื้อมากล่องใหญ่เลยมีกี่อันข้างในอ่ะลูกข้างในมีกี่อัน
อันนี้มันมีแบบฉีกแล้วก็ดึงแล้ว
เออ
เนี่ยจะมี
เออใช่มีกี่อันนับสิ
ข้างในอม หนึ่งเก้าอันแน่นอน
เก้าอันเหรอ
หนึ่งอมนับดูก่อนหนึ่ง
เออ
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
เก้าโอเคเอาทีนี้กินหนึ่งอันโอมจะกินหนึ่งอันนะ
เก้า ประมาณ อมจะเอาอันสุดท้ายกัน
เออสุดท้าย
แบบที่หนึ่ง
เออแบบที่หนึ่ง อืมมาเร็วๆฉีก
ฉีก พอฉีกแล้วมันมันนะ
อืม
โอ้ยฉีกยากมากเลยโอ้
ฉีกแล้วฉีกแล้วเร็ว ชึบ
ยยังฉีกยากมาก อี แล้วก็ดึงขึ้นมา
อืม
แต่ดึงยากนะ
เออเร็วๆอืมเอาเหมือนดูเอาเร็วๆอ่ะ
เหมือนไหมเหมือนไหม แบบที่สอง
อ่ะหยิบขึ้นมาเร็วๆกินเลยครับอ่ะชิมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ